มื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ดป่นมะเขือยาวนะครับ ใส่ปลาทูแซ่บๆ นะครับ ก่อนอื่นก็คั่วกระเทียม พริก แล้วก็หอมนะครับเนาะ บางสูตรก็ต้มกับมะเขือกับน้ำปลาแดกเลยนะครับ แต่สูตรนี้ผมว่าหอมกว่า ต่อไปเฮาเอามะเขือยาวไปต้มกับน้ำปลาแดกนะครับ หาแต่เคยเฮ็ดใส่มะเขือยาวนี่ล่ะ ต่อไปก็เอาพริกกระเทียมหอมมาตำมาโขลกนะครับ ให้มันแหลกๆ เลย ตอนตำน่ะหอมๆ ข้าวเหนียวก็บ่มี ตำไปนำก็กลืนน้ำลายไปนำนะครับเนาะ พริกนี่บางคนก็คั่วจนดำพุ้นละ เพิ่นว่ามันจั่งหอมว่าซั่น แต่ผมก็เอาพอประมาณนะครับเนาะ ตำติละ ถ่าอิหยังอยู่ ต่อไปผมก็จะบอกสูตรแซ่บนะครับเนาะ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ตัวนี้ผมอยากให้แซ่บหน่อยๆ ผมก็ใส่หน่อยๆ นะครับ บางคนก็แพ้แล้วกินบ่ได้เนาะ เขาเอิ้นผงนัว ใส่หลายก็แฮ่งนัวนะครับเนาะ ตำครับ นี่ก็ 2 ทุ่มละ จักจะได้กินตอนใด ตำไปนำก็กลืนน้ำลายไปนำนะครับเนาะ เอาแบบแซ่บๆ ไปเลย มาละพระเอกของเฮา ปลาต้องสองโตนะครับ ถ้าโตเดียวเขาจะบ่เอิ้นปลาทู แกะลงครกไปเลย ตำพร้อมกับน้ำพริกไปเลย ตอนแกะนี่ก็หอมๆ ปลาทู เนื้อเพิ่นก็ขาวๆ ก็แอบสงสัยอยู่ เวลาไปซื้อปลาทู เขามักแพ็คสองโต บ่กล้าถามแม่ค้า เขาสิว่าเฮาปึก ปลาทูก็ต้องมีสองโตแหละเนาะ มาละมะเขือยาว ต้มเปื่อยๆ มันจึงตำง่ายนะครับ เว้าไทยบ่ถ่อง ย้อนถืกกินปลาแดก ต่อไปก็ตักปลาแดกใส่เนาะครับ ปลาแดกนี่ก็ต้มพร้อมมะเขือล่ะ ไผมักเค็มหลายก็ใส่หลายๆ นะครับ ต่อไปก็เอาสากคนนะครับเนาะ ขั้นตอนนี้ห้ามตำเด็ดขาด มันสิเด็นถืกตา ฟงเข้าตานี่แสบๆ เลยครับเด้อ นั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่ ฟงเข้าตาจนได้ และแล้วเฮาก็ตำจนเสร็จ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่งเด้ มาเด้อครับ